สวัสดีครับ ผมชื่อคูเปอร์ครับ ชอบกินถุงมากเลยครับ เพราะถุงมีดีต่อสุขภาพครับ ผมก็เลยชอบกินมัน ทุกครั้งเวลาแม่ปลูกต้นไม้ผมก็เลยจะช่วยแกะถุงแล้วก็เคี้ยวๆเข้าไปครับ เพราะว่ามันทำให้ฟันแข็งแรงขึ้นครับ แล้วดูสิครับเปอร์เคี้ยวถุงได้เยอะเลย เพราะว่าฟันมันดีจริงๆ มันก็เลยเคี้ยวได้เยอะขึ้น เพราะว่าถุงมันอร่อยมากเลย มันบำรุงฟันได้จริงๆนะ ว่าแล้วก็เคี้ยวเข้าไปเคี้ยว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 เข้าไป ตัดเอง เปอร์